ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายครับผม ก็ออกมาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง กับพรานนุคือเก่าแหละครับ แต่ว่าวันนี้อากาศดีครับพี่น้อง ก็เหมือนจะมีลมหนาวมาแหละ ก็จะพามาหาตัดหญ้าคันนาแหละครับ แบกเครื่องตัดหญ้ามา จะพามาตัดหญ้าคันนาครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีคลิปมีอะไรให้พี่น้องได้รับดูรับชมหรอกครับพี่น้อง เพราะว่าหยุดงานครับช่วงนี้ ทำแต่งาน ไม่ได้มีเวลาได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลยพี่น้อง ก็เลยพอดีวันนี้เสร็จงานตั้งแต่นู่นแหละครับ ตั้งแต่เที่ยง ก็เลยไปซื้อน้ำมันมาว่าจะมาตัดหญ้าคันนาครับ ข้าวก็ออกรวง ออกรวงหมดแหละ ก็เหลือแต่จะรอให้สุกแล้วก็จะได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปดูกัน ครับพี่น้อง ข้าว รวงข้าว ช่วงนี้ห่างครับ เพราะว่ามันเป็นนาดำ ช่วงนี้ ทางในก็คืออยู่ ปีนี้ก็คืออยู่ ก็ตัดได้ เมื่อวานนี่ก็ตัดได้น้อยนึงแล้วครับนี่ ตอนค่ำเมื่อวาน ตอนค่ำตอนมืด ก็เลย พอดีน็อตใบตัดมันขาด เมื่อวานนี้ก็เลย วันนี้จิมาตัดเพิ่ม น้ำก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ ในนา นี่ก็ถือว่านู่นแหละครับ จำขานู่นแหละ น้ำเหลือหลายอยู่ ตัดนี่ นี่ครับนี่ หญ้าข้าวนก ชาวบ้านเรียกหญ้าข้าวนก นี่ ไอ้ดอกแดงๆ ขุ่นๆ นี่ สีขาวๆ ก็มี จักเขตอื่นจักเขาเรียกยังไง แต่ว่าแถวบ้านเรียกหญ้าข้าวนกครับนี่ ผลหลาย อันนี้ของพ่อครับ อันนี้นาของพ่อ อันนี้ของผม ของผมไม่ค่อยเท่าไหร่ดอก ก็มีอยู่ แต่ว่าก็ห่างๆ ก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม แต่ว่าของพ่อน่ะหลาย จักมาแต่ยังไงครับ ถ้าใครต้องการพันธุ์ก็บอกนะครับ จะได้เก็บไว้ให้นี่ <laughs> โอ้ กำจัดก็ยากครับพี่น้อง ผลเขาก็ราคาก็ไม่ดีเลย ถ้ามีผลหลายเขาก็ไม่ค่อยอยากซื้อ ของผมไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ห่างๆ แต่ว่ามันก็มีอยู่ แต่ว่าห่างๆ ครับผม ไป นี่แหละอันที่ว่าเหลือ จากที่ว่าจิตัดเมื่อวานนี่ ไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยเลยครับพี่น้อง โอ้ย ลาแล้วครับพี่น้อง ตัดเสร็จเรียบร้อยครับผม ตลอดคันนาไปนู้นนะ ถึงกกไม้สูงๆ ครับ ต้นไม้สูงๆ ต้นไม้สูงๆ ข้างหลัง นู้น ต้นไม้ใหญ่ๆ โอ้ เหนื่อยเลยครับพี่น้อง อันแปลงของพ่อนี่ 9 ไร่ครับผม แปลงของพ่อนี่ 9 ไร่ แต่ว่าของผมมันฝั่งของผมนี่ 10 ไร่ครับผม คะน้าก็จะยาวตลอดแปลงเลย คะน้าใหญ่ คะน้ากลาง คนละแปลงครับ สองฝั่ง คนละแปลง นาก็มัน 20 ไร่แหละครับ แต่ว่าของพ่อนี่คือว่า ก็หักบ่อออกไป เพราะว่าพ่อน่าจะขุดบ่อไว้ บ่อปลาไว้บ่อหนึ่งครับผม ติดถนนฝั่งช่วงตรงนู้นนะ ช่วงตรงบ่อปลานะ มีบ่อปลาบ่อหนึ่ง ก็เลยหักบ่อออกไปก็เหลือ 9 ไร่ 9 ไร่นิดๆ อ้าย เหนื่อยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทำแต่งานครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีได้ลงคลิปลงอะไรให้พี่น้องได้รับรู้รับชมนะครับ เพราะว่างานจนครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ตัดไม้ ตัดไม้ให้เขา แล้วก็ไปเหมาตัดยูคาอยู่ทางบ้านตะบองครับผม ไปเหมาตัดยูคาอยู่ทางโน้น ก็แปลงหนึ่ง ก็ตัดหลายวันอยู่ครับช่วงนั้น ไปตัดออกแต่เช้า บ่ายๆ ค่ำๆ ก็กลับ ช่วงนี้ก็เอาไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ตามถนนตามอะไรนี่แหละ ที่ว่า อบต. กับผู้ใหญ่บ้านเขาให้เอาออก เพราะว่ามันเกะกะทางเขาน่ะ หมู่ต้นไม้ใหญ่ๆ หมู่อะไรกันไหนก็ เราก็ตัดออก แต่ว่ามันไม่ใช่ไม้หวงห้ามน่ะ มันเป็นไม้ที่ว่าขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นไม้พวกไม้ท่อน ไม้คันลุง ไม้กระถินณรงค์อะไรพวกนี้แหละครับผม พวกไม้ฟืนน่ะครับ ก็ไปส่ง ตัดเอาไปส่งโรงงานบดไม้ครับผม ก็พอได้ ช่วงนี้ก็อยู่งี้แหละครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปให้พี่น้องได้รับรู้รับชมครับผม ก็ห่างหายไปนาน วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิป ก็มาตัดหญ้าตัดข้าวนกครับผม หญ้าข้าวนก แถวบ้านเรียกหญ้าข้าวนกครับ แถวอื่นผมไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกอะไร แต่ว่าแถวนี้เขาเรียกหญ้าข้าวนก เนี่ย จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ หญ้าข้าวนกครับผม อันนี้จะเป็นสีแดง แล้วจะมีสีขาวอีกแบบหนึ่ง จะเป็นสีขาว จะเป็นต้นเหมือนกันกับต้นข้าวเลย แต่ว่าเขาจะมีหาง เนี่ย เม็ดเขาจะมีหางแบบนี้ เนี่ย เม็ดเขาจะมีหาง เดี๋ยวผมเอาให้ดู เม็ดเขาจะมีหางแบบหางยาว มันก็ปนกับข้าวครับ ปนกับข้าวมา นี่ อันนี้เป็นเม็ดเขา นี่ เม็ดเขาก็จะมีหางแบบนี้ เนี่ย จะมีหางแบบนี้ หางยาวๆ ครับผม หลาย ถ้าปนหลายก็ข้าวก็ราคาไม่ค่อยดีครับผม ก็แต่ว่าปีนี้ของผมก็คือว่า ผมใส่ย่อยสลาย ใส่ย่อยสลายเสร็จแล้วก็ตีหมัก แล้วก็ฉีดยาคุมไว้ด้า ก็เลยเหลือน้อยครับผม เหลือส่วนน้อยครับ ปีนี้ก็คือว่าเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จเนี่ย ผมก็จะฉีดย่อยสลายอีกครั้งหนึ่งครับผม ทีนี้ตามคันนาก็ต้องฉีดยาทิ้ง ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ลงคันนาคือเก่าครับผม ก็ตามคันนาเราก็พอออกมาก็พอเขาเริ่มออกอย่างนั้นก็เราก็ตัดทิ้งเลย อย่าเพิ่งให้แก่ ถ้าแก่ถ้าร่วงก็อีกแล้วครับ เต็มอีกแหละ กำจัดยากครับผม โอเค ไปพี่น้อง วันนี้ก็จะได้เข้าบ้านแล้วครับ 6 โมงกว่า ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ได้นะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพาไปทางไหนหรือจะไปยังไงก็คอยฝากติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม ก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับดูรับชมครับผม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับผม คิดสิ่งไหนก็ให้ได้ดังสมปรารถนา โอเคครับผม ยังไงก็ฝากไว้ได้ครับผม กลับบ้านแล้วครับ ครับ สวัสดีครับผม